วันนี้เราจะมาดูดวงลิซ่ากันนะครับ ช่วงนี้แบบกระแสเยอะมากว่าตกลงจะเซ็นสัญญากับอะไรนะครูไพบูลย์หรือเปล่า
ลิซ่าเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดนะ
ยี่สิบเจ็ด
ว้าว
มีนาคม
มีนาคมปี
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมีนาคมหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ
อืม
โอเค ได้เลยลิซ่าเป็นคนเลขสองธาตุน้ำนะครับ ก็คือเป็นธาตุน้ำก็คือทรงเสน่ห์อยู่แล้วครับแล้วก็เป็นคนที่แบบมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดเรื่องการแบบทำให้มันสนุกสนานเฮฮามาทางเต้นก็ถูกต้องละมาถูกทางครับแล้วเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบเจ็ดนี้น่าสนใจนะยี่สิบเจ็ดมันเป็นแบบเลขวาจามหาเสน่ห์ด้วยเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะครับที่ลิซ่าเป็นเป็นผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกใช่ไหมแบบมีเสน่ห์คนชื่นชอบเยอะอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็ดีมากๆเลยแล้ว ลึกๆแล้วความสุขของลิซ่านะลิซ่าคือ ชอบความก้าวหน้าในชีวิตแสดงว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันจะต้องแบบพัฒนาไปเรื่อยๆเติบโตไปอีกอะไรเงี้ยเพราะงั้นก็ก็โดยโดย nature ก็คือน่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบนิ่งๆอยู่กับที่อะไรเงี้ย routine ก็อาจจะไม่ได้ชอบนะครับก็ชอบที่แบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เติบโตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับว่าก็เป็นคนที่ทำตามอะไรอารมณ์เหมือนกันนะฮะไม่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 ค่อยคิดวางแผนเท่าไหร่
อืม
<laughs> อืมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาผู้จัดการส่วนตัวมา หรือบางอย่างเนี่ยที่คอยดูแลชีวิตให้ถ้าธีมชีวิตของลิซ่าเป็นแปดสี่แปดสี่คือเหมือนว่า ก็มักจะถูกโดนเอาเปรียบอยู่สม่ำเสมอ สม่ำเสมอเลยใช้คำว่าเสมอ ใช้คำว่าอะไรดี
เสมอ
ถูกเอาเปรียบเสมอเสมอเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะไปดีลกับใครก็เหมือนแบบว่าก็ต้องยอมเขาอะไรเงี้ยถึงจะดีอะไรเงี้ยนะครับ ปีนี้ของลิซ่านะครับเลยวันเกิดมาแล้วนะครับเนาะปีนี้เขาปีสองพัน ยี่สิบสามเป็นวันพฤหัสอืมวันดีด้วยวันครูด้วยนะครับปีนี้ของลิซ่าตก ตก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  อ่าเลขหนึ่งเลขหนึ่งพฤหัสของลิซ่าคืออ๋อแสดงว่าปีนี้ของลิซ่านะครับตกเรื่องโชคลาภเป็นปีแห่งโชคแห่งลาภของตัวเองซึ่งดีมากๆเลยปรบมือลิซ่าหน่อย เฮ้ยดีมากเลยอ่ะพลังงานสมบูรณ์นะครับแล้วก็เหมือนปีนี้เหมือนอารมณ์ประมาณว่า สิ่งที่ลิซ่าจะทำนะครับตั้งแต่วันเกิดมาละคือเหมือนว่า เป็นปีที่เหมือนใครทำอะไรให้ก็ไม่ถูกใจเออจริงๆไม่ว่าจะเป็นการดิวเจรจาหรืออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยหรือแบบเหมือนแบบโปรดิวซงโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยอันนี้อันนี้เราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องไหนนะครับแต่หมายถึงว่าผมดูจากเลขนะครับปีเนี้ย
อืม
อ่าแกนกลางของลิซ่าเป็นเลขสามเจ็ดสามเจ็ดคือเหมือนว่า ใครทำอะไรให้ไม่ถูกใจต้องทำเอง แสดงว่าการที่จะเซ็นสัญญาครั้งเนี้ย
อืม
น่าจะเป็นการที่ลิซ่าน่าจะเสาะแสวงหาหรือค้นหาบางอย่างด้วยตัวเอง สิ่งที่สิ่งที่ลิซ่าจะทำในปีนี้ก็ อารมณ์คล้ายๆเลย อารมณ์คล้ายๆของ นายกทิมพิธาเลย เพราะว่าข้างล่างเป็นแปดสี่สามอีกแล้ว
ว่า
เจอแปดสี่สามเหมือนกันนะครับเนาะ ก็ เหมือนทำอะไรก็ต้องก็ต้องยอมก็ต้องยอมถอยมาก้าวหนึ่งอยู่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าสุดโต่งไปอะไรเงี้ยก็จะก็จะไม่ค่อยดีนะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็ ธีมชีวิตเป็นเจ็ดแปด เจ็ดแปดแสดงว่าจะมีคนเอาโชคเอาลาภมาให้ แสดงว่ายังไงก็ต้อง ก็ต้องตั้งรับอยู่ดีอะตัวเองอาจจะเสาะแสวงหานะครับ แต่หมายถึงว่าไอ้สิ่งที่ตั้งใจไว้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งใจนะครับ ก็จะมีคนที่เข้ามา ให้โอกาสดีๆกับลิซ่าแน่นอน นะครับ ก็คืออาจจะต้องรอคอย
อือหือ
เขาก็เขาก็น่าจะรอคอยอยู่ว่าแบบน่าจะมีอะไรบางอย่างเข้ามา แต่ถามว่าโดยโดยรวมแล้วดีไหมดีมาก ปีนี้พลังงานครบ energy ครบ แล้วตกปีที่เป็นโชคลาภด้วย ก็ถือว่า ปังปุริเย่ได้อยู่ ครับผม
สรุปจะต่อสัญเขาจะต่อสัญญากับค่ายเก่าไหมอะ
ผมว่ามันมันเกินเรื่องเงินไปไกลแล้วอะไรเงี้ย แต่หมายถึงว่า ลิซ่าอาจจะมองดูว่าต่อสัญญาไปแล้วเขาจะได้ทำอะไรบ้างมากกว่า
ความก้าวหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่เขาน่าจะมองตรงนี้มากกว่าที่ที่ผมว่านะที่แบบอาจจะลังเลหรือยังไม่เซ็นสัญญาหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะดูเหมือนจะดูว่ามีแบบมีโปรเจกต์อะไรให้ทำหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าโปรเจกต์มันยังเหมือนเดิมเพื่อหาเงินเข้าเข้าค่ายเงี้ยก็อาจจะแบบ ไม่ต่อมั้งเขาก็อาจจะหาช่องทางหรืออะไรที่แบบเหมือนเขาได้พัฒนาตัวเองด้วยเงี้ยครับถ้าถามถ้าถามผมแบบนี้นะ เออ
อ่ะ
งั้นใครค่ายไหนที่ได้มาฟังคลิปนี้ <laughs> รีบไปพัฒนาตัวเองนะ
<laughs> คงไป
รีบหาโอกาสให้ลิซ่านะครับ คุณก็จะได้สัญญานั้นไป
ใจกลางเขาเป็นสามแปดไงเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
perfectionist ใช่ ก็รักความพัฒนานั่นแหละแบบไม่ชอบพัฒนาตัวเองสามแบบจะแบบ
ตอนนี้เพลงเขาขึ้นพันละ
พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆครับ แล้วก็คือด้วยตัวตนเป็นธาตุน้ำเนาะฐานปีเป็นธาตุทอง ทองก่อเกิดน้ำก็ถือว่าเป็นปีดีแบบดีมากพุ่ง แต่ว่าปีนี้ก็ต้องต้องทำแหละทำอะไรบางอย่าง ก็ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้น พูดงี้แล้วกันเป็นช่วงขาขึ้นของเขา ถือว่าดีถือว่าดี
อืม
ดีนะครับ แต่ว่าต้องรีบทำนะ เพราะว่าให้มันจบก่อนที่จะถึง วันเกิดเขาปีหน้า เพราะว่าวันเกิดเขาปีหน้าน่าจะเจอบททดสอบบางอย่าง น่าจะเจอจุด challenge ตัวเองเหมือนกัน นะครับ หรือจุดเปลี่ยน
ว้าว
สำคัญผมพูดเลยนะ ทุกคนทุกคนที่ดูคลิปนี้ตั้งใจฟังนะครับ เดี๋ยว พอถึงวันเกิดลิซ่าปีหน้าเนี่ย ปีสองพันยี่สิบสี่ใช่ป่ะลิซ่าจะเจอ จุด challenge นะครับ จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต จุดท้าทายจุดเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่สำคัญสำหรับลิซ่าเลย
อืม
คอยดูรอดูกัน นะครับ แต่ตอนนี้ตอนนี้ดีทำอะไรก็ดีดีไปหมด ชีวิตดีดี
จุด challenge คือ challenge ด้านไหนอะ
เลขที่เข้ามาที่เขาเจอนะตอนเนี้ยมันคือมีสองประเด็นคือ หนึ่งธีมชีวิตเจ็ดห้า
อืม
เจ็ดห้าคือคาดหวังอะไรจะไม่ได้ตั้งใจอะไรไว้จะไม่เป็นไปตามนั้นอะไรเงี้ยเหมือนต้องปล่อยวางหรือทำเพื่อคนอื่นเต็มที่ทำเพื่อประโยชน์ทำเพื่อสังคมทำเพื่ออะไรเงี้ยจะดีแต่ถ้าทำเพื่อตัวเองจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ถ้าเขาคาดหวังกับตัวเองไว้เยอะอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะไม่ได้ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวเลขที่ขาดที่มันวนกลับมาอีกแล้วก็คือขาดสี่กับเจ็ด สี่คือเขาขาดเป็นทุนเดิมแล้วก็คือเหมือนว่าทำอะไรไม่ได้คิดหน้าคิดหลังไม่ได้วางแผนอะไรเงี้ย ตามตัดสินใจตามสัญชาตญาณนะครับแล้วก็ขาดเจ็ดคือเหมือนว่า ต้องระวังเรื่องคนไม่จริงใจ คนไม่ช่วยเหลือหรือคนแทงข้างหลังคนหักหลัง อันนี้ก็ต้องระวังไว้ เนาะก็ถ้าลิซ่าไม่ได้ยินคลิปนี้ก็ น่าจะดี <laughs>